นิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย
มาอู่ ดี จี อาร์ เดิมลูกค้าเดินเลทลงหน้าเพลามานะคะ อันนี้มาใส่ท่ออ่อน ใส่ท่ออ่อน แล้วก็เอาพัก หนึ่งจุดเก้า มาผ่าใส่นะคะ นี่คือพัก หนึ่งจุดเก้า นะคะ ค่ะ พักเดิม หนึ่งจุดเก้า ผ่านะคะ
นิสสัน เอ็น พี สามร้อย ใส่พักเดิม หนึ่งจุดเก้า ผ่านะคะ
เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ นี่ค่ะ เสียงไม่ดังนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ